คัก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 
ลงคลิปพร้อมติ
โอ้เอา ให้ไอ้โคราชเด้อมาเด้อมากินข้าวแซ่บๆตุ้ยลาบแซ่บๆ
มาเด้อแฟนคลับเอ้ยมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้ อ
ใบมะกอกพร้อม
เอาพ่อ กินละกินลาบขัวกัน มาไปหิวพอมาเลย
ลาบขัวนี่ลาบขัว
มาเด้อพี่น้องเอ
มันไม่ลาบ้ขัวลาบปลาคักนะครับ
ย กินมันเป็นสีสันเลย
ลาบปลาคักครับ แซ่บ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  ใบมะกอก
มะแคนเลย มะแคน มาเด้อ
อันนี้มะแคนครับเนี่ยโอ้กลิ่นหอมแซ่บ แคนน้อย เป็นยา ตุ้ยกับลำเหนียว ลาบข้นลาบปลา โอ้คักตัวมันเนี่ย
แม่ก็มานั่งฟังผี มานั่งให้เขาเห็นนี่
ลูกสาวพ่อบอก โอ้ลูกสาวพ่อก็อยาก แกงหน่อไม้ดอง
โอ้ย
เอ้า กินแซ่บบ่ แซ่บบ่
เสร็จแล้วแล้วก็กินมันเนี่ย
แซ่บหลายบ่ โอ้โถโถลูกสาวก็แซ่บคักเลยเนี่ย กินเอากินเอานี่ นี่ก็หัวปลาเนี่ยว่าไงเมียหูบได้บ่เนี่ยมันตัวใหญ่ โอ้คัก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  ให้ลูกสาวกินก่อน เอาแม่อาแม่อาใส่แม่เอ๊บ เออเก่งเถอะวะ อา แซ่บบ่จ้า แซ่บบ่
เอาขวด เอามาขวด ยายกาแฟน้ำยายกาแฟ กาแฟ
มันจะบอก
ฟังเสีย
ฟังเสียง
แมวขยากของแมวเอ้า
ต้องฟังเครื่องก่อน ดูโทรศัพท์ก่อน
มือบอก
บ่ได้ใส่
จ้า
บ่ได้ใส่มือ
ไปเรื่อยนะ
ไม่รู้ไหม
งมน้ำเอ้า
ไม่ใส่
อยากกินน้ำพ่อจ๋าอยากกินน้ำ
จ้า
อยากกินน้ำ
กาแฟ นะนะ
แล้ว
ตายังเฮียอยู่เนาะ
ให้เหลือสัก6 นาทีก่อน
แซ่บเรา หมูหมอหมูหมอปากคำยังไง โอ้ลูกสาวพ่อหมดบอก
กินลาบปลาเอาไว้คุยกันเดี๋ยวมันบ่อิ่ม
เอ้า คุณหน่อยกินเก่งแท้ๆ อ่า
แมงเม่าออก
หืม
แมงเม่า
หืม
แล้วเก็บแมงเม่าคั่วแมงเม่า คั่วแมงเม่าให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ใส่แมงเม่า
เดี๋ยวมันบินมายันตัวหนึ่ง เริ่มออกกัน
หมดเลย
นะ กาแฟม่วนเมื่อ แมวน่ะ แมว
พออยู่นี่อยู่นี่ไว้
ดูก็ดูดิน่ะ ดูมองดูดิน่ะ
พี่
มากินข้าวเร็ว
ออกมาเนี่ยออกมา มานี่
มากินข้าวกับพ่อเร็ว ต้นน้ำเหรอ แซ่บบ่เฒ่า คือบ่ปากบ่ติง
โอ้กำลังกินหิวข้าว
ไป ไปแม่ ลองแม่
โยกินข้าวแซ่บๆอยู่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
แซ่บมื้อนี้ลาบ
แซ่บลาบปลาเด้อลาบปลาทรงโต แซ่บหลายกับข้าวอ่ะ
ลาบยังเฒ่า
ลาบปลา
ปลายัง
ปลาตะเพียน
กับปลาเสาบ่
ปลาเสามันบ่เสา
ลูกสาวกินเอากินเอาเด้อแกงกินแซ่บๆว้าย
เอาพี่น้องแค่นี้กันเด้อจะกินข้าวก่อน ยำสิเบิดก่อน มากินข้าวนำกัน มาเด้อเอาแค่นี้แหละกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย
อะไรกั้งเหรอ